อุ่นเครื่องกันก่อนเริ่มศึกยูโร2020ทีมชาติเยอรมนีพบทีมชาติเดนมาร์กที่สนามอินสบรุกประเทศออสเตรียสถานที่เก็บตัวของเหล่านักเตะเยอรมันเมื่อ2มิถุนายนทีมแอนเดฟเฟอรีสไลน์อพเออร์โทเดอร์เฟรนลี่ฟุตบอลแมตช์เยอรมนีวีเดนมาร์กอินอินสบรุกออสเตรียออนจูน2 2021อินรรีเพชั่ in preparation for the UEFA European Championship photo by f จีเอเอ็มบีเอ I นน์ไพพลพักอินซีเหล็กพยายามเปิดเกมบุกอยู่ตลอดแต่ยังขาดขาดเกินเกินขนาดที่แดน,คนโคนมตั้งรับเกือบทั้งเกมเยอรมนีมิดฟ erm ิลด์เจโรวคินม e ีแอลแทนเดนมาร์กมิดฟิลด์คริสเตียนเอริกเซนอาโฟตโต้บ f ยเฟเดริโกแมบารินีพูเอยอะมันได้ประตูขึ้นนำในครึ่งหลังจากนักเตะเลือดใหม่ฟลอเรียนนอยเหนนาที48แต่แดน,คนโคนมตีเสมอได้ในจังหวะสวนกลับนาที71จากยูซุปโพเซนนักเตะที่เล่น อยู่ในลีกบุนเดสลีกากับทีมไลซิกจบเกม1-1เจอร์มานีมิดฟิลด์เดอร์ฟลอเรียนนิวเฮาส์อ่าสกอร์เดิน1-0ดูริงเดอะเฟรนลี่ฟุตบอลแมตช์เยอรมนี v เดนมาร์กอินอินสบร์กออสเตรียออนจูน2 2021โฟโต้บายเฟเดริโก G A M B E R I N I เอฟพี f P, สำหรับศึกยูโรที่จะเปิดฉากวันที่11มิถุนายนเยอรมันอยู่ในกลุ่มยากที่สุดร่วมกับฝรั่งเศสโปรตุเกสและฮังการีโดยจะพบกับฝรั่งเศสก่อนวันที่16มิถุนายน นายอนเจมานีมิดฟิลเดอร์ฟลอเรียนนิวเฮาส์ สาเมิร์ตอาเซเลเบรตวิธทีมเมทสกอริงเดอะโอเพนนิ่งโกลดูริงเดอะเฟรนลี่ฟุตบอลแมตช์เยอรมนีวีเดนมาร์กอินอินสบรูคออเตอร์ออนจุนสองสองพันยี่สิบเอ็ดฟอโต้บอยซีฮาริสต์โอฟสต์เอซีฮีเอฟทีส่วนเดนมาร์กอยู่กลุ่มเดียวกับฟินแลนด์เบลเยียมและรัสเซียเริ่มแข่งนัดแรกกับฟินแลนด์วันที่12มิถุนายนเดนมาร์กฟอร์เวิร์ดยุสซูเอฟโพเซนแอลชูดโทสกอร์เดอะ1หถึงหดูริงเดอะเฟรนลี่ฟุตบอลแมตช์เยอรมนนนนีีวเดมาร์กออิิสบ อัเตรียออนจูน 2, 2021 in p น e p a อ r a t i o n for the UEFA European Championship Photo by Federico g a m b a r i n i PAP f